สวัสดีค่ะพบกันที่ช่องน้องยูริพากิน วันนี้จะพาไปดูบ้านผีสิงในเกมไหมครับ ข้างในจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปกันเลย เดี๋ยวหาไปก่อน เป็นไม่นะ
เดินเข้าไปเข้าไปเปิดประตูนะอย่ากดค้างนะ
เออ
เปิดประตูไป
เออ
เปิดประตูเข้าไป เดินไปเลยดิ เอานั่งรถนั่งรถนั่งรถไป
แล้วไม่ปิดประตูอ่ะ
เดี๋ยวแม่ปิดให้
นั่งรถยังไงในรถ
อย่าเพิ่งรถนะเพิ่งนั่ง เราต้องนั่งข้างหน้าลูก
อือฮึ
นั่งข้างหน้า
ต้องหนูจะ
ลงก่อนดิเออเรามานั่งข้างหน้าเดี๋ยวแม่นั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
แม่นั่งน้องนี่นั่งนั่งดิ เอามานั่งดินั่ง นั่งไง
นั่งแล้วไม่น่ากลัว
โอเคไป
สวัสดีฟอร์มเด็ดเด็ดเธอได้บอกมันมีมี ว่าแบบนี้ นี่เธอบอกเยอะเยอะว่า ไม่เห็นแต่ว่าเยอะเลย
น้องอลิมีอะไรบ้างน้องอลิก็ต้องรีวิวบ้างสิลูก
นี่ไง นี่คืออะไร นี่คืออะไร
คือหัว
นี่ค่ะคือหัวมีตาพีแล้วก็หัวหมูนะคะ ดูตุ๊ก น่ากลัว แม่ บอก อย่าอย่าอย่าทำหนูอย่าทำหนู นี่นะคะคือหัวหัวอะไรไม่รู้ นี่นะคะคือซอมบี้ ใช่ไหมอันนี้ก็คือ อันนี้
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราแม่แค่เข้าไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถ่ายค่อยไปถ่ายจริง
เยี่ยวนะคะ จะเปิดประตูนะคะจะมีเสียงนะคะ
เฮ้ยแม่ทำไมน่ากลัว
ๆจบแล้ว
จบแล้วอยากเล่นอีกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปอันนี้เราแค่ให้ดูนะน้องอลิลงมาก่อนเดี๋ยวแม่จะพาไปดูพาไป พาไปดูรถลงต้องลงจาก
รถก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเอานี่มาใหม่ มา ตามมาตามมาตามมา
ตามมาอย่าตามมา ตามมา แม่เราเดินไปเลยได้ไหมไม่ต้องนั่งรถ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชอบ
อันนี้คือ คืออะไร ตัวอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปเริ่ม
ไม่รู้
งั้นงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเริ่มเราไม่เราไม่นั่งแล้วเราไปเราเริ่มตั้งแต่ตอนแรกไป
แม่พูดเสียงชัดๆสิ
ทัน
โอเค โหมีใยแมงมุมด้วยค่ะท่านผู้ชมทุกคนแม่นี่คืออะไรเนี่ย เออมีสองฝั่ง
ไปไปไปเดิน
แม่อยาก
เดินไปอีกเดินไปอีกเดิน
แม่ตกใจหมดเลย
เดินไปต่อไปทางนี้ ไปทางนี้
จะเดินกลับไปไหนเนี่ย
เดินเข้าไป นำหน้านำหน้าเดินนำไปเลย
แม่แม่แม่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว นี่อันนี้
อันนี้หัวผีเอ้ยหัว
หัวผี
หัวผี
หัวผีเขียว
หัวผีเขียวหัวผีเขียวนะคะท่านผู้ชมทุกคน
อ่าอีกครั้งอีกฝั่งหนึ่งเป็นหมู
หมูหมู
หมูถืออะไรลูก
หมูถือฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองนะคะ
โอเคไปต่อไปต่อ ไป ไปต่อไปต่อนี่อะไร
อันนี้ หัวผีขาว
อืมไปไปต่อไปต่อ นี่อะไรคะ
เดินเลยแล้วอ่ะ
อันนี้เขาเอาหัว
โอ้ย
หัวอัด
แม่แล้วหนูเดินเลยเอาหัวหาผิด
เขาเอาหัวอัด
เอาหัวอัดไว้
อัดแก้วเหรออัดแก้วไว้
อัดแก้วสีเขียวไว้
อืม ไปเราไปกันต่อ ไป
แม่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 
น้องลีนำเลย
แม่หนูเห็นเพชรด้วยอ่ะ เห็นเพชรมันร่วงลงมา
ยูริยูริผิดทางลูกผิดทาง ผิดทางลูกผิดทาง ทางอยู่นี่
หนูก็ว่าทำไมตัวเดิม ไม่ตกใจหมดเลย
อันนี้คือ
นี่คือสัตว์ละอีอันนี้ซอมบี้นะคะ
ซอมบี้
ซอมบี้
ซอมบี้ ไปต่อ
เฮปปี้กันสมอเนี่ยเอ้ยแม่มันมีตัวที่เปลี่ยนไอ้นี้เสื้อผ้าด้วยอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอ้ น่ากลัวเนาะ
อือฮึ
ไป ไปต่อ
แม่อันนี้มันคือตัวอะไร
โห น่าจะเป็นผีไฟ
อันนี้คือผีไฟนะคะทุกคน แม่แล้วแม่จะเดินเข้าไปดูทำไม
เราเข้าไปดูใกล้ๆไงจะได้เห็นชัดๆไป
เนี่ยแม่มันคือด้านแบบนี้
อืมไป ไปอันอื่นต่ออันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห
แม่อย่าเดินนำหนู
ว่าน้องยูริดินเดินช้า
อันนี้หมู หมูถือหมูถือหมูถือดาบหมูถือดาบทองนะคะท่านผู้ชม
อืม ผี
หมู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 
ผีหมู
ผีหมูนะคะแล้วก็ถือถือถือมีดทองด้วย
โอเคไปต่อ
แม่นี่คืออะไร
แม่ก็ยังมองว่าเป็นผีไฟเหมือนเดิม
แม่หนูว่าผีปลาหมึกทองนะ ผีปลาหมึกทอง ผีปลาหมึกทองนะคะท่านผู้ชม
ไป ไป ไปต่อไปต่อ
อันนี้ก็ ซอมบี้แหละซอมบี้นะคะทุกคน
ซอมบี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ซอมบี้เหมือนกันนั่นแหละ แม่ก็เดินตามมาเร็วๆหน่อยสิ
เดินตามแล้วนี่เอาไปดิ
นี่คือก็คือผีเหมือนกันนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นผีโครงกระดูกหรือเปล่า
อันนี้คือผีโครงกระดูกถือดาบสีเทานะคะ อันนี้ อันนี้
อันนี้ผีผีหัวขาด
ผีหัวขาด
เหมือนน่าจะเป็นผีกระสือ
ผีกระสือนะคะผีกระสือผู้ชายค่ะ
อืม
ใครจะเป็นผีกระสือผู้ชายได้
อืม
ใช่ไหมคะทุกคน
นี่เลือดเลือดเห็นไหมเห็นเลือดเลือดเลือด
เลือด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 
เลือดเลือด
เห็นเลือดอยู่เห็นเลือด
โอ้โหเลือดย้อยตึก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 เลยไปไปต่อ
โอ้แม่ตัวนี้ก็มีเลือดอ่ะ
เลือดนองเต็มเลย อุ้ย
น่ารัก
อุ้ยมีที่ตัดหัวคนด้วย ข้างหลังเห็นที่ตัดไหม
เห็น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 
เห็นที่ตัดไหม
เห็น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 เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนแม่
โอ้ ที่ตัด
ขอกระโดดก่อนนะนี่ขอกระโดดไปตัด
อุ้ยน่ากลัวเดี๋ยวเราโดนตัดขาขาดนะ
<laughs> แม่สวัสดี
สวัสดี
แม่หนูไปดีกว่ามันจะหันหัวหนู
ไป ไปอันอื่นต่อ อุ้ยน่ากลัวมืดก็มืด ใช่ไหม
ใช่ก็จะจบทางแล้ว อันนี้ผีไดโนเสาร์โครงกระดูกนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ก็หนูเห็นไหมเป็นมีกระดูกอยู่สีขาวๆ
โอเค ไป
อันนี้คืออะไรเนี่ยสีเขียวๆสีก็ นี่นะคะทุกคนสีเขียวๆอันนี้เยลลี่ผีนะคะสีเขียวด้วยค่ะ
เยลลี่เยลลี่ เยลลี่ ดึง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 เห็นไหม
ดึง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 
เอ้า
เฮ้ยอันนี้แมงมุมผีนะคะตาแดงตาแดงเหมือนเลือดเลยค่ะ
อืมตาแดงแดง เอ้า ไม่รอแก้ว
แม่นี่ผู้ชายรักเกินนะ
ไปไปไป อะไรต่อ
หนูกำลังเดินไป นี่เนาะ
นี่อะไร
เฮ้ยอันนี้ผีปากกว้างไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแม่มันมีตัวที่เปลี่ยนเสื้อด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ผีอะไรเนี่ย
อันนี้คือผีปากกว้างนั่นแหละ
เหรอ
ใช่
ไป
อันนี้คือผีกรติแม่ ผีกรตินะคะ
อ๋อผีปกติแต่ใส่ไอ้นี่หรือเปล่า
ใช่ใส่คอ
ไป ไปอันอื่นต่อ
พี่หนูฆ่าผีให้ไหม
ไม่เอา เขาเอาไว้เพื่อความสวยงามอยู่ดิ นี่
อันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หัวไดโนเสาร์นะคะที่ถูกตัดคอ
ดูดิปากยังขยับขยับขยับขมับขมับอยู่เห็นไหม
ไม่มันกัดหนูแม่มันกัดหนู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 
ออกมาสิ
นี่
อุ้ยมีเลือดด้วยเห็นไหมเลือดอะ
เลือดเห็นอยู่
เลือดเต็มไปหมดเลยดิ แดงอะไรแต่งเลย
เย่ไป
ไปเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปไปข้างนอก ไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอก หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
เย่หมดแล้วออกไปข้างนอก ไปข้างนอก
เย้จบแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูริด้วยนะคะ บ๊ายบาย